สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะคะ วันนี้เป็นวันที่น้องแป้งปิดเทอมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เราก็เลยพาน้องแป้งทานอาหารซีฟู้ดนิดหน่อยค่ะจะสองคนแม่ลูกนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ร้านนะคะ ตอนนี้ชมทะเลก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้แสงแดดแรงมาก เป็นช่วงระหว่างบ่ายสองพอดี นะคะ ยังไง เดี๋ยวเราเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามา รีวิวกันดีกว่า เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีกุ้งแม่น้ำนะคะ ที่เราทานกันไปแล้วนะคะ แล้วก็มีปลากระพงด้วยนะคะนึ่งมะนาว ราคาย่อมเยานะคะ ถ้าใครผ่านมาแถวระยองนะคะแวะมาได้ที่หาดสุชาดานะคะ มีริมอาหารทะเลเพียบเลยนะคะ ลองมาดูนะคะ อ่ะลองดูบรรยากาศนะคะ เมื่อกี้เราก็ถ่ายด้านหน้าไปแล้วเนาะริมทะเล แมงกะพรุนนะคะ แล้วนะช่วงนี้ช่วงปิดเทอมค่ะ ก็ถ่ายกันแค่นี้เบาๆ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ หรือไม่เพจไข่กระทะริมทางด้วยนะคะ
แปะแปะแปะทำท่าแปะ ชี้
ไข่กระทะริมทาง
<laughs>
ฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะคะ หลังจากเราทานอาหารที่ริมทะเลเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้ากลับบ้านนะคะ ที่พักค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่ก็ไปที่เรา
<laughs>
เคยฟังเพลงสรัญญาไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เคว้งคว้างเหมือน
ติดลิขสิทธิ์
หลง
ติดลิขสิทธิ์
ทาง กลางป่า
ติดลิขสิทธิ์
I'm sorry.
พอเถอะ <laughs> ตัดตัดตัด